สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูจะมาอัปเดตโปรแกรมใหม่ของ Shopee ล่าสุดเลยนะคะ ซึ่งโปรแกรมนี้นะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม 2568 เป็นต้นไปนะคะ ก็คือโปรแกรมที่ให้ลูกค้าของเรานะคะ สามารถใช้โค้ดได้ถึง 2 โค้ดพร้อมกันได้แล้ว ก็คือแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองสามารถใช้รวมกันได้ใน 1 ออเดอร์เลย ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าพอเราสมัครโปรแกรมนี้แล้วนะคะ ร้านค้าเนี่ยจะได้รับส่วนลดอันไหนบ้าง ต่อแรกเลยนะคะ ก็คือร้านค้านะคะจะได้ส่วนลด 15% ที่เป็นแบบของโปรแกรมแถบเขียวแล้วก็แถบเหลือง ต่อที่2นะคะจะเป็นส่วนลดค่าธรรมเนียมการขาย 2% ค่ะ ถ้าเกิดเราจะสมัครนะคะ ก็สามารถคลิกสมัครตรงนี้ได้เลย เขาก็จะมีบอกนะคะว่ากรุณากดสมัครผ่านระบบคอมพิวเตอร์นะ แล้วก็มาดูตรงหมายเหตุนะคะ ร้านค้าจะได้รับส่วนลดตรงนี้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 เท่านั้นนะคะ ในส่วนถัดไปนะคะจะเป็นตารางอัตราค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับหมวดหมู่ที่เป็นสินค้า อิเล็กทรอนิกส์และแพลทินัมแล้วก็ทองนะคะ เดิมเนี่ย ร้านจะถูกหัก 6% ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดร้านค้าเข้าร่วมโปรแกรมนะคะ จาก 6% จะเหลือแค่ 5.10% ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหมวดหมู่สินค้าแฟชั่น ไลฟ์สไตล์ อื่นๆตรงนี้นะคะ เดิม Shopee คิด 7% นะคะ ถ้าเกิดร้านค้าเข้าร่วมโปรแกรมเนี่ยก็จะเหลือแค่ 5.95% ค่ะสำหรับการเข้าร่วมโปรแกรมนี้ดียังไงนะคะ คือลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ 2 โค้ดพร้อมกันได้ใน 1 ออเดอร์ คือลูกค้าสามารถใช้ได้ทั้งโค้ดแถบเหลือง แล้วก็แถบเขียวพร้อมกันนะคะ อย่างตัวอย่างแบบนี้เลย ถ้าเป็นปกติเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะสามารถเลือกโค้ดได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดร้านค้าเข้าร่วมโปรแกรมนี้ ลูกค้าเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง 2 โค้ดแบบนี้เลยค่ะ จึงทำให้ลูกค้านะคะ หรือเราเองที่แม้กระทั่งเป็นร้านค้า บางทีร้านค้าก็มีการซื้อของ ก็เปรียบเสมือนเป็นลูกค้าด้วยเช่นกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ส่วนลด2ต่อแบบนี้ทำให้เราเนี่ยจ่ายเงินได้ถูกกว่าเยอะมากๆเลยค่ะ Shopee เขาก็ยกตัวอย่างมาให้นะคะ ก็คือใช้ได้กับโค้ดส่งฟรีที่เป็นป้ายแถบเขียวหรือว่าส่วนลด หรือว่าโค้ดเงินคืนที่เป็นป้ายแถบเหลืองนั่นเองค่ะ สำหรับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแล้วก็ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงเนาะเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงไปดูข้างล่างกันค่ะ ถ้าเกิดร้านนะคะที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมกับ Shopee นะคะ ก็คือจะไม่ขึ้นแถบอะไรเลย ตรงสินค้าของเราอย่างซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะไม่มีป้ายแถบเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านนะคะ เข้าร่วมโปรแกรมนี้กับ Shopee ก็จะมีป้ายแถบเขียวแล้วก็ป้ายแถบเหลืองแบบนี้ให้ลูกค้าเห็นเลยค่ะ ถ้าเกิดร้านค้าที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรแกรมนะคะ ก็คือจะไม่มีโค้ดอันไหนที่ลูกค้าสามารถใช้ได้ จึงอาจจะทำให้เราอาจจะขายได้ยากกว่า ลูกค้าก็จะมาเปลี่ยนมาใช้กับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมแถบเขียวแล้วก็แถบเหลืองแบบนี้เนาะ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ ลูกค้าเนี่ยจะสามารถใช้โค้ดที่ Shopee แจกทุกวันตรงหน้ารถเข็นเขียวที่หน้าแรกของแอป Shopee นะคะ โค้ดตัวนี้จะสามารถใช้ได้เฉพาะกับร้านที่เข้าร่วมโปรแกรมเท่านั้นค่ะ แล้วก็ร้านค้านะคะ มีสิทธิ์ได้รับสล็อต flash sale ด้วยนะคะ สามารถสร้างยอดวิวยอดขายได้ด้วย แล้วก็สินค้าทุกชิ้นในร้านนะคะ จะได้รับการติดแท็กพิเศษโปรแกรมที่เป็นตรงนี้ที่เป็นแถบเขียวแถบเหลืองเนาะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ร้านค้ามีโอกาสเข้าร่วมคอลเลกชันแคมเปญต่างๆของ Shopee ด้วยค่ะ ก็เป็นการช่วยเพิ่มการมองเห็นสินค้าแล้วก็ร้านค้าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวหมูนะคะจะแปะลิงก์นี้เอาไว้ให้เพื่อนๆใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถคลิกเข้ามาดูรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะที่มันจะเป็นตัวอย่างการคำนวณหรือว่าการตรวจสอบอัตราค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะ หมายเหตุเขามีเยอะมากๆเลย เพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ สำหรับเนื้อหารายละเอียดของโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเรานะคะจะมาสมัครโปรแกรมนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าการสมัครทำยังไงบ้าง กรอกข้อมูลตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คลิกไปตรงนี้เลยค่ะ คลิกสมัครเพื่อรับส่วนลด ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการกรอกแบบฟอร์มนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะคะ เราก็ติ๊กไปเลยว่าเราต้องการที่จะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ มาต่อกันที่ข้อที่2นะคะ เขาจะให้เรากรอกอีเมลนะคะ เพื่อแจ้งความประสงค์ยืนยันว่าเราที่เป็นร้านค้าเนี่ยต้องการจะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ ที่ร้านเนี่ยจะได้รับส่วนลด 15% ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมถึง 31 ตุลาคม 2568 ซึ่งหลังจากที่จบโปรแกรมไปแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไปเนี่ย Shopee นะคะ จะเรียกเก็บค่าธรรมเนียมตรงนี้ในอัตราแบบปกติแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเป็นการยืนยันว่าเราได้อ่านทุกอย่างตามความเข้าใจเสร็จแล้วเรียบร้อย ถ้าเกิดเราโอเคสำหรับการที่จะเข้าร่วมโปรแกรมนี้ เพื่อนๆก็กรอกอีเมลได้เลยนะคะ หมูก็กรอกอีเมลเสร็จแล้วเรียบร้อยก็กดปุ่มยืนยันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตอบคำถามแค่ 2 ข้อเท่านั้นนะคะ ก็เป็นการเขาเรียกว่ายื่นเรื่องการสมัครเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะทุกคน หมูขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับรายละเอียดตรงนี้เนาะ ก็คือถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ต้องสมัครภายในวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะคะ แล้วก็อีกข้อนะคะ จะต้องเป็นบัญชีหลักของร้านค้าที่จะใช้สมัครโปรแกรมนี้นะ สำหรับเนื้อหารายละเอียดของโปรแกรมก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับร้านค้าได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า